ดีสวัสดีเรามาสุ่มสกินไอริปลากันไม่ใช่ใช่เขามีชื่อของเขาเรามาสุ่มไอริสอิน Heavenly Striker มาก่อนเริ่มหน้ากิจกรรมจะบอกถึงวิธีการเล่นและจะมีให้เราเลือกของรางวัลอีกสามอย่าง ซึ่งรอบนี้กิจกรรมมาแบบสุ่มแบบมีการันตีการันตีเท่ากับเหมาหมดมาเริ่มเลย เย่ได้แล้วดีใจสุดๆว้าวว้าวโอ้เยเยี่ยมอันบอกแล้วเหมาหมดหน่อยคนที่เติมสกินเยอะๆนี้เหมาหมดตลอดอีเว
I soar over the surging waves.
สรุปค่าขนมที่หายไป ห้าพัน กับอีก หกสิบเก้า ปองหรือเงินจริงประมาณ สามพัน ต้นๆไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท ถามว่าราคามันเป็นยังไง เรามองว่ามันกลับมากี่รอบก็ราคาประมาณนี้ตลอดจากที่ดูมาถ้าใครอยากสุ่มก็พิจารณาดูเพราะเดียวมีสกิน Dimension Breaker ของไอริมาอีกในอนาคตแต่ส่วนตัวเราว่าสวยเยี่ยวแตกฉี่ราด ถึงตัวจะเบาก็ตามสุ่มก่อนได้เล่นก่อนกลับมารอบหน้าราคาก็คงไม่ทิ้งห่างไปจากนี้อันนี้ราคาก็พอๆกับมารอบแรกเลย ห้าห้า ท่าเต้นของชีมันใช้ไปได้เดินไปได้ด้วยส่วนพวกเอฟเฟกต์ต่างๆน่าจะเห็นกันมาแล้ว แต่เราชอบ movement ตอนเดินมากน่ารักยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามามากหลายขอบคุณคำซานีตะ